สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไทยก็จะมาทำสลัดมันฝรั่งแบบง่ายๆแบบสไตล์ของป้าไทยนะคะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโปเตโต้สลัดะค่ะเอ่อป้าไทยก็ทำตามที่ของที่พอจะมีในตู้เย็นนะคะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ มันฝรั่งนี่เราต้องนึ่งก่อนนะคะ และลอกเปลือกออกในขณะที่กำลังร้อนค่ะ มันฝรั่งเราก็เอาส้อมสับในขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ จะทำให้มันฝรั่งนี้นิ่มง่ายค่ะ หรือว่าจะใช้ตะกร้อมือสับๆเอาก็ได้นะคะ สลัดมันฝรั่งแบบง่ายๆของป้าไทยก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ